วันนี้เรามาเรียนโปรแกรม Illustrator นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำโปสเตอร์ไซส์ เอ สี่ กัน อ่า แล้วก็ดูกันเลย ตั้งค่าเป็นไซส์ เอ สี่ นะครับ เริ่มต้นเราก็จะมาสร้างสี่เหลี่ยมไซส์ เอ สี่ แล้วก็จัดให้อยู่กึ่งกลาง center ล่างบนนะครับ แล้วเราก็มาเลือกสีใส่ background ลองสีฟ้า ส่วน stroke เราไม่เอา เราใส่เป็น none นะครับ ต่อมาเราจะใช้เส้นตรงขีด ขีดประมาณนี้นะครับ เราเพื่อจะแบ่ง แบ่งกระดาษแล้วเราก็คลุมดำ แล้วก็มาที่ Pathfinder แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะแบ่ง เห็นไหม เพราะเราเราใช้เมาส์ขาวก็ตรงนี้ก็จะแยกเป็นสองชิ้นแล้ว ชิ้นที่เราขีดเมื่อกี้ หลังจากนั้นเราใช้เมาส์ขาวนะครับ พี่เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีขาว เปลี่ยนสี เป็นสีขาว แล้วก็ใช้เมาส์ขาวดึงขึ้นไป ให้มันเป็นเหลี่ยมเหมือนกระดาษพับด้านบน เป็นกระดาษโค้งนะครับ พอเราแยก layer มาเห็นไหมมันจะมีสองอันนี้ แล้วเราก็ดึงสีขาวไว้ด้านบน เพื่อที่ให้มันทับสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ตรงมาที่ตรง Pen Tool แล้วก็มาล่างสุดนี้นะครับ ดึงให้มันโค้งมนโค้งๆแบบนี้ เป็นเหมือนกระดาษพับขึ้นไป อ่า แล้วเราก็มาสร้างสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้วเราก็จัดให้อยู่ชิดขวาแล้วก็ล่างสุด หลังจากนั้น เดี๋ยวดึงงานผิด อันกรุ๊ปออกมาจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม เอาสี่เหลี่ยมสีขาวเมื่อกี้นะอยู่ล่างสุด ต่อมาให้เราหารูปภาพที่เราหาไว้ background อันนี้ใช้รูปทะเลนะครับ แล้วก็เอามาใส่ ก็หดให้มาพอดีด้านล่าง พอได้เราขนาดเราได้ขนาดต้องการแล้วเราก็ดึงมันลงมาล่างสุดเลยนะ แล้วให้สีสี่เหลี่ยมสีขาวอยู่ด้านบน แล้วก็คลิกสองอัน คลิกขวา Make Clipping Mask รูปก็จะไปอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม แล้วเราก็สามารถขยายได้ หรือปรับตำแหน่งได้นะครับ เดี๋ยวพี่คลิกที่กระดาษสีขาวก่อน แล้วก็ใส่เป็น gradient แล้วก็ขาวดำ แล้วก็เลือกสีเทาอ่อนๆ จากนั้นกด กดที่ gradient แล้วก็คลิกลากปาดไป ให้สีเทาอยู่ใต้กระดาษพับนะครับ แล้วเราก็คลิกที่กระดาษพับ แล้วพี่จะเลือกเป็นสีฟ้า ประมาณนี้ เรากด Alternate Copy มาอีกหนึ่งอัน หลังจากนั้นอีกอันหนึ่ง เราจะเลือกใส่เป็น Gradient เป็นขาวดำนะครับ แล้วเราก็สามารถคลิกปาด ปรับองศาได้ไหม แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็น Multiply นะครับ ลอง Color Burn ก็ได้ ตรงที่พับมันจะได้เป็นสีออกฟ้าๆน้ำเงินเข้มหน่อย เสร็จแล้วพี่กด Alternate Copy สี Gradient มา แล้วก็ดึง ไว้ด้านบน รูปภาพนี่นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ไล่ให้สีดำมันพับอยู่ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ มาที่ทำไปตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นมาอ่ะ Color Burn เหมือนกัน ลด opacity ลงหน่อยถ้าเราเห็นว่าสีเงามันเข้มเกินไปนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้เป็นกระดาษพับและข้างในจะเป็น เรือรูปทะเล นะครับ ต่อมาพี่จะสร้างเครื่องบิน สร้างกล่องสี่เหลี่ยม แล้ว พี่จะ copy เอาสีฟ้า แล้วเราก็ใส่สีฟ้าให้สีเหมือนกระดาษ ที่พับเลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาที่เครื่องมือนี้ แล้วก็มาคลิกอันที่สองอันนี้นะครับ แล้วก็ดึงด้านล่างให้มันแคบลง หลังจากนั้นเรามาทำขอบมนอาจจะตอนนี้คือข้างบนอ่ะมันยังมนไม่เต็มที่ใช่ไหม เราย้อนกลับไปก่อนคลิก แล้วก็กดชิปเอาแค่สองมุมบนนี่นะครับ แล้วก็ดึง แล้วค่อยมาคลิกอันล่าง คลิกกดชิปแล้วก็ดึง อ่า เราจะได้ประมาณนี้ ต่อมาเราก็มาสร้างปีกเครื่องบิน สี่เหลี่ยมปุ๊บ พี่ลองดึงอ่ะมันจะ แข็งๆหน่อยพี่ เอาประมาณนี้พอ ถ้าเรายังไม่โอเคเราก็มาปรับให้ตรงนี้อ่าแล้วเอาปลายปีกให้มันแบนๆอ่ะเดี๋ยวมาคลิกตรงนี้ แล้วก็ดึงอ่ะตรงปลายให้มันแบนๆแบบนี้ หลังจากนั้นเราค่อยๆทำโค้งมน คลิก double click หนึ่งที เอาโค้งตรงนี้ให้มันเยอะๆ แล้วด้านล่างตรงนี้โค้งน้อยๆ จะได้ประมาณนี้ ต่อมาสร้างตรงพัดลมเครื่องบิน สร้างกล่องสี่เหลี่ยมมา แล้วก็ดึงให้โค้งมนเลย หลังจากนั้นกด Alternate Copy ดึงมาลงนิดนึง คลุมดำ กด Alternate Copy เอามา Ctrl Z ใหม่ คลุมดำใหม่นะ กด Alternate แล้วก็กด Shift มันจะได้ระนาบกัน คลิกขวา Transform Reflect โอเค หลังจากนั้นเราก็ขยับตามใจชอบเรา ดึงปรับปีกให้เอียงนิดนึง คลุมดำ ปรับเอียงนิดนึง โอเค ต่อมาด้านล่าง สร้างกล่องสี่เหลี่ยมใหม่ ดึงให้โค้งมนจะได้ประมาณนี้ อาจจัดให้อยู่กึ่งกลาง แล้วก็คลุมดำทั้งหมด Control แล้วก็กด Control G เป็นการกรุ๊ป เสร็จแล้วดึงมาตรงกลางอ่ะ เฮ้แต่ตอนนี้ตัวเครื่องบินสีมันแปลกๆ เดี๋ยวขอไปเช็คดูก่อน ดึงมาใหม่ สีมันแปลกๆ สีมันน่าจะติด เอฟเฟกต์อะไรสักอย่างหนึ่ง มันเป็นที่ตัวเครื่อง ตัวตัวลำเครื่องบินใช่ไหม เราก็หา เราก็มาคลิกที่ตัวลำเครื่องบิน อ่ะเห็นแล้วเป็น Color Burn เปลี่ยนเป็น normal โอเค หาย แล้วก็เอียงให้เป็นเหมือนเครื่องบินดึงกระดาษไปนะครับ เรากดที่เครื่องบิน แล้วก็กดที่กระดาษนะครับ แล้วก็กดรวม layer กัน กด Alternate Copy ดึงมันมา แล้วเราก็มาคลิกอันล่าง เปลี่ยนเป็นสีเทา หลังจากนั้นเรามาที่เครื่องมือนี้ แล้วเราก็เอามาคลิก อ่า ดึงให้มันเอียงเป็นเงานิดนึง ส่วนที่เลยๆนี่เดี๋ยวลบเอานะครับ เราจะไปที่ อ่า Effect Blur Gaussian Blur แล้วก็ใส่ blur ตามใจชอบเรา หลังจากนั้นตรงนี้ที่มันเลยๆเนี่ย เราก็ใช้ยางลบลบได้เลย ก็จะได้ประมาณนี้ เงาถ้ามันเข้มไปเราสามารถลด opacity ได้ อ่ะต่อมา เดี๋ยวพี่จะทำวงกลม แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เป็นยกตัวอย่างเป็น อ่า อารมณ์เหมือนไอคอนโซเชียลมีเดียแล้วกัน แต่ตรงนี้จะเป็นวงกลมเฉยๆ กด Alternate Copy แล้วก็ Ctrl D Ctrl D แล้วก็จะมาพิมพ์ข้อความใส่ อ่า โซเชียลมีเดีย เลือกฟอนต์ที่เราชอบ แล้วเราก็จัดองค์ประกอบให้เรียบร้อย พี่คลิกตัวนี้ให้เป็นตัวหนาทั้งหมด ก็จัดให้อยู่ center นะครับ ถ้ามันใหญ่ไปใช่ไหม เราก็คลิกคลิกคลิก แล้วก็กด alternate นะ กดย่อให้เล็กลง ต่อมาเราคลิกวงกลมแล้วเรามาคลิกที่ดาวนะครับ หลังจากนั้นเราคลิกหนึ่งทีก่อน เราจะเอากี่แฉกอ่ะแต่วันนี้พี่เอาแปดแฉก เห็นจุดวงกลมอันนี้ไหมครับ อ่า เรา ถ้าเราจะขยาย ขยายก็กดแบบนี้ได้เลย มันก็จะทางออก ตรงนี้เราก็ปรับให้มนได้ ถ้าปรับแล้วยังขยายไม่พอ คลิกที่วงกลมขาวใหม่แล้วก็ดึงไป แล้วก็ปรับโค้งมนดึงให้สุดเลย ถ้ายังไม่พอเราก็ดึงนี่ไปอีก ขยายให้มันใหญ่อีก มันเลยไปเลยก็ได้อย่างนี้ แล้วก็เหลี่ยมตรงนี้ดึงให้โค้งมนอ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็คลิกที่ดูสีก็ดูสีฟ้าได้เลย ต่อมาจัดให้อยู่ขยายใหญ่ๆ กด Alternate Copy มาอีกหนึ่งอัน และอันล่างจะเราจะทำเป็นเงานะครับ เปลี่ยนเป็นสีเทาอ่อนๆ แล้วก็ดึงลงมาข้างล่าง หลังจากนั้นไปที่ Effect Blur Gaussian Blur อ่า แล้วก็จัด โอเค ทั้งฟุ้งเบลอประมาณนี้ แล้วก็โอเค ย่อให้เล็กลงหน่อย ต่อมาก็เราใส่ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เปลี่ยนสีเป็นสีขาว ย่อให้เล็กลงหน่อย กด Alternate คลิกลากลงมานะครับ Copy ข้อความ แล้วหลังจากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความชุดใหม่เป็น off แล้วก็ปรับข้อความให้มันเล็กลงหน่อย จัดทั้งหมดให้อยู่ center อ่ะ ได้แล้วส่วนลด แล้วเราก็พิมพ์ข้อความพาดหัวหลักของโปสเตอร์เรานะครับ อันนี้พี่ใช้ Travel ตรงนี้เราจะให้ตัวหนาๆตัวใหญ่ๆ เปลี่ยนฟอนต์ ใช้ฟอนต์เขียนนิดหน่อย ถ้าตรงนี้เป็นตัวหนาทั้งหมดนะครับ ถ้าเรากดที่ Character แล้วดูตรงนี้ใช่ไหมจะมี ที ที ตรงนี้เปลี่ยนเอาออก เพิ่มมันก็จะเป็นตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็ก ขยายใหญ่ๆเลย แล้วเราก็มาดูสีในวงกลมได้เลย ดูสีฟ้า กด Alternate คลิกลากลงมา แล้วเราก็ใช้ข้อความใหม่ Thailand คลุมดำ แล้วเราก็เปลี่ยนฟอนต์ใหม่ให้มันต่างกันหน่อย ต่อมาจะสร้างกล่องสี่เหลี่ยม ประมาณนี้นะครับ เป็นสีฟ้าอยู่แล้ว โอเค แล้วเราก็ดึงคลิกตรงนี้ อ่ะ ดึงมาให้สุดเลย ให้มันโค้งมนแบบนี้ หลังจากนั้นกด Alternate ก็ ดึงมาลงล่างมาก่อน กด Alternate Copy อ่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ย่อให้มันเล็กลง ให้มันเหลือเห็นขอบขอบนิดหน่อย ตรงนี้อ่ะดึง ทางนี้ขึ้นเข้ามาเอาอะไรดึงเข้ามาไม่ต้องกดเลยเลย ปรับให้มน แล้วเราก็พิมพ์ข้อความลงไป พี่ก็ข้อความประมาณนี้ใช้สีขาว แล้วเราก็ กด Alternate Copy ข้อความมา เปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วเราก็ใส่เว็บไซต์หรือใส่ชื่อเราไปได้เลย หลังจากนั้นเราก็จัดให้มันอยู่พอดีกันในกรอบนะครับ ย่อมันเล็กลงได้ สองอันนี้มันใหญ่ไปแล้วก็คลิกแล้วก็ย่อให้เล็กลง ต่อมาพี่จะพิมพ์ข้อความใส่ เป็นเนื้อหา อันนี้เดี๋ยวพี่มาหาข้อความ ในอินเทอร์เน็ต ข้อความยกตัวอย่างแล้วกันนะอ่ะคลุมดำ Copy สร้างฟอนต์ Ctrl V วางลงไป หลังจากนั้น ใช้ฟอนต์ตัวบางหน่อย แล้วเราก็จัดให้มันสวยงามนะครับ ตรงนี้กด แท็บหนึ่งที เพื่อเป็นย่อหน้านะครับ อันนี้เป็นข้อความสมมุตินะครับ เราก็จัดให้มัน อยู่ center พอดีแล้วกัน คลิกตรงนี้ให้มันอยู่ center ใหญ่ไปก็ย่อให้มันเล็กลงได้ พาดหัวตรงนี้เอาดึงขึ้นไปหน่อย อ่า ตรงนี้เดี๋ยวพี่คลิกที่สีฟ้ากรอบสีขาวแล้วก็ข้อความแล้วก็กด คอนโทรล G เพื่อกรุ๊ปนะครับ เวลาเราขยับหรือย่อมันจะได้ไปพร้อมกัน เห็นไหมขยับให้มันย่อให้มันเล็กลง อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกัน กดกรอบ กดกรอบสองอัน แล้วก็ข้อความ ถ้าคลิกไม่ติดก็มาคลิกตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ย่อ คอนโทรล G ย่อให้มันเล็กลง อ่า ต่อมาใส่เพิ่มวงกลมนิดนึงให้มันสวยงาม อ่ะ วงกลมเล็กๆพอ ให้เป็นสีเทา โอเค สีเทาอยู่แล้ว หลังจากนั้นกด Alternate คลิกแช่ลากลงมา แล้วก็ Ctrl D รัวๆ อยากได้กี่อัน คุมดำ กด Alternate ลาก Copy หลังจากนั้น Ctrl D อยากได้กี่อันไป คุมดำ Ctrl G เพื่อกรุ๊ป แล้วเราก็ใช้เมาส์ดำนะครับ ย่อให้มันเล็กลง แล้วก็ลากมันไปขอบกระดาษบนๆเลย แล้วก็กด Alternate Copy มีหนึ่งอัน อ่านี่เราอยากจะลบใช่ไหม เราก็ดับเบิลคลิกให้มันขึ้นแบบนี้ ใช้เมาส์ขาว คุมดำ แล้วก็ delete ได้เลย ถ้าเราจะลบนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้ว โปสเตอร์เราเรียบๆง่ายๆ มินิมอล ตรวจสอบดูความเรียบร้อย ถ้าทุกอย่างโอเคก็ไปที่ไฟล์ เซฟ ครั้งที่หนึ่ง เก็บไฟล์ เอ ไอ เอาไว้เผื่อแก้ไขนะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย เซฟ เอาไป เช็คดูความเรียบร้อยไปที่ไฟล์ Export Export As เป็น JPEG อยู่แล้ว ติ๊กถูก Artboard กด Export เช็ค แล้วก็กดโอเค เรียบร้อยครับ เราจะได้ชิ้นงานโปสเตอร์ประมาณนี้